นี้ขอถวาย
ข้าวสารเป็นมหาทาน
ข้าวสารเป็นมหาทาน
สู่พระโพธิสัตว์
สู่พระโพธิสัตว์
ที่ยืนตางาน
ที่ยืนตระหง่านนี้
หน้าเกรงขาม
หน้าเกรงขาม
ดังสำเภาใหญ่
ดังสำเภาใหญ่
ที่จะพาดวงจิต
ที่จะพาดวงจิต
มุ่งสู่ฝั่งอัน
มุ่งสู่ฝั่งนี้
ขอให้ข้าวทุกเม็ด
ขอให้ข้าวทุกเม็ด
ที่ข้าพเจ้าถวายนี้
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้
จงเพิ่มพูน
เพิ่มพูน
สู่วิญญาณของ
สู่วิญญาณ
ให้มากมาย ดังเขาพระสุเมรุ
อย่างเขาพระสุเมรุ
และขอกุศลผลบุญนี้
และขอกุศลผลบุญนี้
จงส่งผล
จงส่งผล
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
สบาย
สุขสบาย
ไม่อดอยาก
ไม่อดอยาก
ไม่ลำบาก
ไม่ลำบาก
ไม่เจ็บไข้
ไม่เจ็บไข้
นำข้าพเจ้า
นำข้าพเจ้า
สู่สุขาวดีเถิด
สู่สาวดีเถิดสาธุสาธุสาธุ
นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ วันนี้
วันนี้
มงคล
มงคล
ก่อบุญใหญ่
ก่อบุญใหญ่
สืบวิถี
สืบวิถี
โมคคัลลานะเถระ
โมคคัลลานะเถระ
ก่อกุศลบุญนี้
ก่อกุศลบุญนี้
พุทธองค์อนุญาต
พุทธองค์อนุญาต
ให้กระทำได้
ให้ทางทำได้
เพื่อส่งบุญ
เพื่อส่งบุญ
ไปยังผู้ที่ไร้ชีวิตแล้ว
ไปยังผู้ที่ไร้ชีวิตแล้ว
ได้บุญนี้
ในบุญนี้
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
แห่งพระรัตนตรัย
แห่งพระรัตนตรัย
อันมีคุณพระพุทธเจ้าทั้งปวง
อันมีคุณพระพุทธเจ้าทั้งปวง
พระธรรมเจ้าทั้งปวง
พระธรรมเจ้าทั้งปวง
พระสังฆเจ้าทั้งปวง
พระสังฆเจ้าทั้งปวง
พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
จงมาเป็นพยาน
จงมาเป็นพยาน
ในทานนี้
ในทานนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอส่งบุญ
ขอส่งบุญ
ไปยังบิดามารดา
ไปยังบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ทวดลูกหลาน
ทวดลูกหลาน
เหลนลือ
เหรียญลือ
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
พี่น้อง
พี่น้อง
ร่วมทั้งบิดามารดา
ที่ร่วมบิดามารดา
หรือร่วมแต่บิดาหรือแต่มารดา
หรือร่วมแต่บิดาหรือมารดา
ที่ล่วงลับดับไปแล้ว
ที่ล่วงลับดับไปแล้ว
ขอส่งผลบุญกุศล
ขอส่งผลบุญกุศล
ให้ครูอาจารย์
ให้ครูอาจารย์
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ประสิทธิ์ประาทวิชา
ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา
ไม่ว่าน้อยหรือมาก
ไม่ว่าน้อยหรือมาก
หรือจะตั้งใจไม่ตั้งใจ
หรือจะตั้งใจไม่ตั้งใจ
ที่ดับสูญไปแล้ว
ที่ดับสูญไปแล้ว
ขอส่งบุญกุศลนี้ไป
ขอส่งบุญกุศลไป
ยังเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ยังเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่เคยมีทั้งรัก
ที่เคยมีทั้งรัก
ทั้งชอบ
ทั้งชอบ
ทั้งโกรธ
ทั้งโกรธ
ทั้งเกลียด
เรียกครับ
จะต่อหน้าหรือ
จะต่อหน้าหรือรับหลัง
จะเจตนาหรือไม่เจตนา
จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนา
ที่ล่วงลับดับสูญไปแล้ว
ที่แล้ว
ขอส่งบุญกุศลนี้ไปยัง
ขอส่งคนนี้ไปยัง
สัพพ
นะ
กันก็ดี เคยติดตามกันก็ดี ไม่เคยพบกันก็ดี เคยล้างผลาญกันก็ดี
ดี
เป็นมิตรก็ดี
เป็นพุทธก็ดี
เป็นศัตรูก็ดี
เป็นศัตรูก็ดี
เป็นเจ้านายก็ดี
เป็นเจ้าก็ดี
บริวารก็ดี
เป็นบริวารดังนี้
ผู้เลี้ยงก็ดี
ดี
เป็นผู้ถูกเลี้ยงก็ดี
เป็นผู้ถูกเลี้ยงก็ดี
ล่วงลับดับสูญไปแล้ว
ล่วงลับดับสูญไปแล้ว
อาศัยพุทธานุภาพ
อาศัยพุทธานุภาพ
ธรรมานุภาพ
ธรรมานุภาพ
สังฆานุภาพ
สังฆานุภาพ
อานุภาพแห่งกุศลทาน
อานุภาพแห่งกุศลทาน
จงเป็นตบะ
ขอเป็นตบะ
เดชะ
เดชะ
ดลบันดาล
จงบันดาล
ส่งไปยังทุกท่าน
ท่าน
ที่เอ่ยนามมานี้
นี่เลยนะไปไหว้ตรงนู้นก่อนสามดอก
อยู่สุข
ไปไหว้ที่ป้ายสามดอกก่อน
จงสุขยิ่งขึ้น
จงสุขยิ่งขึ้น
ถ้าท่านทุกข์
ท่านทุกข์ไปไหว้ที่นู่นก่อน
ในบัดดล
ตรงในตอน
ขอกุศลจงมา
ขอกุศลจงมา
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีความสุข
ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ทำการใดที่ชอบทุกประการ
ทำการใดที่ชอบทุกประการ
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
มีสุขภาพดี
ตรงนี้
แข็งแรง ไร้ทุกข์
ไร้ทุกข์
มีเงินมีทองไม่ขาด
มีเงินมีทองไม่ขาด
มีอาหารอันโอชะไม่ขาดบ้าน
มีอาหารโอชะไม่ขาดบ้าน
ลูกหลานกตัญญูรู้
ลูกหลานกตัญญู
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ทุกวันคืนเอ่ย
ทุกวันคืนเอ่ย สาธุ สาธุ สาธุ